กันครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับ
สองท่านครับเป็นยังไงบ้างครับมาร่วมงานครับ
ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับ ก็เหมือนตัวคอนเซปต์งาน Happy Cat Happy Life เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นแก่นที่ดีมากๆในการใช้ชีวิตของทั้งเจ้าของ แล้วก็สัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนก็ตามครับ ซึ่งเราสองคนก็เป็น Pet Parents อยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนเรามีลูกคนหนึ่งที่ต้องคอยเลี้ยงดูเขา แล้วเขาทำให้เรามีความสุขตอบรับกลับมาเหมือนกันครับ
ครับเราก็มาจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกของเราเสมออะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ด้วยงานที่จัดแล้วแบบมีงาน art เข้ามาแบบ collab ด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น installation เป็น collaboration ที่แบบดึงความสนใจทั้งคนที่เป็น pet parents ด้วยแล้วก็บุคคลทั่วไปที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็สามารถแชร์ moment น่ารักน่ารักนี้ได้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมซึ่งจริงๆตัวตุลเนี่ยเป็นพ่อแมวอยู่แล้วครับผมแล้วก็ทุกวันนี้ก็ตลาดเหมือนสัตว์เลี้ยงคนก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นเหมือนเป็นลูกเป็นบุคคลในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเราเป็น real user แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ Nekko ครับ
ปกติแล้วเราเลือกอาหารน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกจากอะไรจากอะไรครับ
โอ้ต้องบอกว่าแมวแต่ละตัวบุคลิกแล้วก็ความชอบเนี่ยแตกต่างกันเลยครับผมแมวผมมี2ตัวตัวหนึ่งก็จะเลือกแบบชอบกินอาหารเม็ดแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะคือกินอาหารเปียกอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องเลือกจริงๆหนึ่งก็คือวัตถุดิบคุณภาพเนี่ยต้องมาก่อนครับผมเราศึกษาแม้กระทั่งว่าหลังซองเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้างโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับผมเราก็จะเลือกแบบเฉพาะตัวที่พรีเมียมเนื่องจากเราอ่ะอยากให้เขาสุขภาพดีในระยะยาวเป็นการป้องกันแบบ holistic ก็คือแบบครอบคลุมทุกด้านทั้งสุขภาพทั้งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมให้เขาอยู่ไปกับเราได้นานที่สุดครับ
ครับเลือกอาหารแมวให้น้องยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเพิ่มเติมจากที่ตุลเล่ามานะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง behavior ของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยครับ ทั้งหมาทั้งแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงอื่นๆเนี่ยคือต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเราปรึกษาแพทย์มาว่า 1 2 3 4 5 ควรจะต้องทำยังไงบ้าง แต่พอเอามาใช้กับจริง ๆ ความ practical ที่มันเกิดขึ้นกับตัวสัตว์เลี้ยงเราจริงๆเนี่ยบางทีน้องอาจจะไม่ชอบทานก็ได้
อ่า
คุณหมอบอกว่าให้ทาน A แต่น้องอาจจะรู้สึกว่าอยากทาน B มากกว่าทีนี้เราเลยต้องเอา2คอนเซปต์นี้เนี่ยมาผสมกัน เพื่อให้น้องสามารถทานได้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
ถามทางนิโกะครับก้าวต่อไปครับหรือว่าแคมเปญที่จะมีต่อไปของทางนิโกะครับมีอะไรบ้างครับ
ได้ครับ คือทาง Nekko เนี่ยเรามีความภูมิใจนะฮะที่เป็นอาหารแมวแบบเปียกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาสินค้าดีๆ ต่อไปในอนาคตนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ทำงานร่วมกับบริษัทชั้นนำนะฮะอย่าง C Value นะครับที่เขามีศูนย์ Pet Wellness Center นะครับที่ใช้ในการทดสอบอาหารนะครับ ฉะนั้น ทุกสูตรอาหารของ Nekko เนี่ยต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดนะครับจากศูนย์ Pet Wellness Center ของเรานะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย ต้องบอกว่าทาง Nekko เนี่ยเราก็เป็นเจ้าพ่อนะครับแคมเปญดีๆ ที่คืนกำไรให้กับผู้เลี้ยงให้กับคอน sumer ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อย่างทุกๆปีเนี่ยเรามีแคมเปญจับทองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการจับทองช่วงประมาณเดือนนี้แหละเดือนกรกฎาคมนะครับ แล้วก็ช่วงปลายปีเนี่ยเราจะมีExclusive Event สุดพิเศษนะครับ พา แฟนคลับผู้โชคดีไปท่องเที่ยวนะครับกับพรีเซนเตอร์ของเรานะครับครับผม
สุดท้ายให้ฝากแบรนด์นิโกะหน่อยครับ
ครับก็แบรนด์ Nekko นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นแบรนด์อาหารแมวอันดับหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจของคอน sumer ตลอด 12 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็สัญญาว่านะครับจะทำสินค้าทำผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Nekko เนี่ยนะครับให้มีคุณภาพที่สูงนะครับตอบโจทย์น้องแมวในทุกช่วงวัยนะครับแล้วก็รวมถึง เราจะมีสินค้าเจ๋งๆดีๆนะครับที่จะออกมาในปีถัดไปด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
โอเคสี่ท่านครับภาพกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ค่ะเรียกนะคะเรียกเลยค่ะ ยิ้มเลยค่ะมีความสุขนะคะยิ้มเลยค่ะ
นะคะกล้องสีแดงนะ1 2 3
ยิ้มเลยค่ะทุกคนค่ะ
ต่อกล้องสีเหลืองด้านหลังนะคะ
กล้องสีเหลืองค่ะกล้องสีเหลืองค่ะ
กล้องนี้ค่ะ
ไม่ว่าอะไรเราจะต้องยิ้ม
ขอบคุณค่ะ กล้องมือถือด้านหน้านะคะ1 2 3ขอรูปนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ยิ้ม
กล้องกลางนะคะกล้องนี้นะคะ
ขอบคุณ
กล้องกลางนะกล้องกลางนะ
โอเครับ
กล้องกลางนะ
รับค่ะรับค่ะ เอาไว้ที่แก้มนะคะเอา
ขอภาพนี้กล้องนี้นะครับขอกล้องนี้นะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
เอามือที่แก้มค่ะมีความสุขค่ะยังยิ้มอยู่นะคะขอตุ๊กตาด้วยค่ะ คุณค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
เอามองกล้องนี้นะคะ
1 2 3ขอบคุณค่ะ
กล้องไหนอีกลูกมีไหมคะ โอเคไหมคะเอาโอเคขอบคุณผู้บริหารนะคะ
ได้ครับ
พี่ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอซับหน้าสองหนุ่มนิดนึงนะลูก
ได้ครับขอโทษทีนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
แล้ว sculpture ที่เยอะมาก
ใช่
มาเยอะมากสวยมากเลยครับปั้นเนียน
อันนี้คือเขาส่งมาให้หรือว่า
ใช่ครับนี่เราทำเอง
ทำ
ซับพอซับนานไหม
นิดนึงแป๊บนึง ขอซับหน้าหน่อยขอผู้บริหารเข้าไปพักแป๊บนึง ร้อน โอเคร้อนใช่ไหม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ใจเดียวค่ะคุณลูก ใจเดียวค่ะซับซับลูก เดี๋ยวพอซับเสร็จพี่จะขอโต๊ะตัวนี้ออกเก็บไมค์ถ่ายรูปแมว ถ่ายรูปเหมือน acting เนอะว่าเรา
คุยนิดนึงก็ได้
เอาไม่คือถ่ายรูปคุยแล้วไงเสร็จปั๊บแล้วผู้บริหารมาถ่ายรูปมันจะได้จบสกู๊ปส่งข่าวเนอะแล้วหลังจากนั้น
ทำไมคะ
แยกย้าย
ไปไม่ได้อ่ะ ทำไมไม่ได้
ท่านเจ้าขาลูกแก่แล้วนะเจ้าขาทำไมท่านไม่ลูก
พี่แผ่นดินไหวแล้วฝนตกแล้วเหลืออะไรทีนี้
อย่าเลยละพอแล้วล่ะ โอ้
หิมะไหมหิมะขอ
ที่แผ่นดินไหวก็อยู่ด้วยกันนะ
แต่วันนี้ได้ทำงานวันนั้นไม่ได้ทำ
วันนั้นไม่ได้ทำนะ
เหลือหิมะ
วันนี้ยังไม่ได้ทำงานนะวันนี้ยัง
ไม่แน่นะหิมะอาจจะมีก็ได้
ใช่
หน้าหนาว
เวียดนามยังมาแล้วนะหิมะอ่ะ เวียดนามมาแล้วหิมะ
ถ้ามีหิมะคนไทยต้องใส่เสื้อกล้ามไปรับหิมะแน่เลย
เออ อีเวนต์จัดกลางแจ้งกลางคืนอย่างเดียว แล้วก็เป็นเพลงซาวของเกาหลีเนาะ
โอ้ยสาธิตมันยืนฝั่งนู้นไป เปิดตามนะ ยืนฝั่งนู้นไป แพ้ท้องไปเนี่ย
ไม่มีไม่เห็นเนี่ย
เอาลืมไปประจำเดือนไม่มีแล้วท้อง
เดี๋ยวเราเอาปกเนี่ยเราเอาโต๊ะที่มานั่งถ่ายรูปน่ารักน่ารักมา
จริง
ไม่ทำประจำเดือนอะไรเงิน
ดู ก่อนก่อนดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มองด้วยนะท้อง
เดี๋ยวบอกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวบอกเจ้าของที่ก่อนนะตอนถ่ายรูปมงแมวที่เจ้าของเก้าอี้เนี่ยให้ศิลปินนั่งจะได้มีภาพมุมน่ารักนะเราต้องลุกกันนะ
สาม โอเค ไม่มีปัญหาได้ฮะ
ขอให้เจริญทุกคน
ได้ฮะเดี๋ยวผมจัดให้เลย
เอาสอนก่อนสอนก่อนลูก
จับฉลากก่อนใครจะได้ตัวนี้กลับบ้าน
เออ โอเคไหมคะคุณคะ ขอให้ทุกคนเจริญค่ะ เออโอเคขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะคุณค่ะ
อยากจับยากเหรอ อยากจับเหรอ จับขา
คนทางนี้จะเดสมอ
เข่า
พัดลมมายังลูกพัดลมมาแล้วนะ
เออเฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
รอห้องนี้ก่อนนะรอห้องนี้ก่อน
ใครเป็นณเดชน์บ้าง ใครเป็นณเดชน์บ้าง
โอเค เอาสองคนเลยนะคะ
มาแล้วพวกเรา
ฮัลโหล
ไปนะ 5 4 3 2เอามิวค่ะขออนุญาตเข้าเรื่องเลย
ครับ
อัปเดตเรื่องตาหน่อยว่าสุดท้ายเป็นไงบ้าง
ครับตอนนี้ก็ยังต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับเนี่ยเวลามางานแล้วเจอแสงจ้าก็เลยต้องใส่แว่นกรองแสงอยู่ครับแต่ว่าคุณหมอเขาก็บอกว่าเป็นที่จอรับแสงอักเสบ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เหมือนยังโดนแสงเยอะๆไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการมองแสงครับ
ค่ะแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงที่มองเห็นภาพที่เห็น
ตอนนี้คือภาพอะเห็นปกติเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นแล้วไปเจอแสงหรือว่าเล่นเล่นมือถืออะครับก็คือมันก็จะเริ่มมีมัวมัวดำๆขึ้นมาที่ตาแล้วอะไรเงี้ย
มัน
ช่วงนี้ต้องงดพวกโซเชียลต้องงดเป็นหน้าจอเลยนะคะ
ใช่ก็พยายามลดลงครับคือทั้งการดูทีวีการเล่นมือถือช่วงนี้มาอ่านหนังสือแทน
อ๋อ
กลับไปเหมือนสมัยก่อน
จริงเหรอ
ทำไมดูเบ้ปาก
จริง
<laughs>
อย่างตัวเองล่ะครับได้เรื่องแบบเขาตอนที่รู้ว่าเขาเป็นแล้ว
โอ้ย moment นั้นตกใจครับก็คือแบบจริงผมมาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
ตกใจไหม
เข้ามาก็คือพี่มิวคือนั่งแบบนั่งนิ่งๆแล้วก็ผมแบบเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบทำไมแบบบุคลิกเขาแปลกไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถามเขาบอกว่าอยู่ดีก็เหมือนแบบอยู่ดีมีอะไรขึ้นมากลางภาพก็ไม่รู้เวลาแบบมองแล้วมันข้างซ้ายเนี่ยมีแบบว่าเป็นฝ้าๆขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เฮ้ยตกใจแบบ มันเกี่ยวกับเรื่องสมองหรือเปล่าหรือว่ามันเกี่ยวกับความดันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้ก็ตั้งสติแป๊บหนึ่ง
เกี่ยวกับความดันนะ
แล้วก็ ความดันไงแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวตอนนั้นมันดึกแล้วถ้าไปโรงพยาบาลตอนนี้เขาก็ไม่เจอหมอเฉพาะทางอยู่ดีอะไรเงี้ยผมก็เลยเดี๋ยวขอโทรหาเพื่อนที่เป็นหมอตา
คิว
แล้วก็โทรไปคนแรกดึกแล้วก็แบบยังไม่รับอะไรเงี้ยโทรไปแต่คนที่สองรับพอดีครับผมแล้วก็ให้ปรึกษา
มันคือต้องเล่าก่อนว่าเหมือนเราทำ
พอ
one surgery ด้วยกันครับก็จะมีหมอฟังกับหมอตั้ม
อ่
อืม
ทีเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราโทรหาหมอที่ใกล้ชิด
า
อ่า
ใกล้ตัวก่อน
ก่อนโทรหาน้องฟัง
ครับ
ไม่รับ
เออ
โทรหาตั้มต่อก็ไม่รับ
ไม่รับ
เป็นการดึกไง
ดึกเขาหลับแล้วเขาหลับแล้ว
ใช่ใช่ แต่โชคดีก็มีเพื่อน
ก็เลยเป็นน้องอีกคนหนึ่ง
น้อยคนที่เป็นหมอเฉพาะทางเนี่ยครับผมแต่ว่าพอเขาก็บอกว่าโอเคมันคงไม่ฉุกเฉินนะถ้าฟังมาอาการเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยพรุ่งนี้ให้รีบไปตรวจอะไรเงี้ยครับแล้วพอดีพรุ่งวันรุ่งขึ้นเนี่ยพี่มิวเขามีไปทำงานที่จีนเที่ยงตรง
ใช่
ก็คือต้องเร่งไปโรงพยาบาลแล้วหาหมอเฉพาะทางให้ทันก่อนไปสนามบินอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับก็
แล้วนะวันนั้นไปอาการเป็นยังไงต้องไปอ่ะต้องขึ้นเครื่องแล้วอ่ะ
คือตอนนั้นคือ เหมือนทำได้นะตอนนั้นนะครับคืนก่อนหน้าคือได้แค่นอนเฉยๆพอมาเจอหมอคุณหมอก็บอกว่าเหมือนมันไม่ได้มียาที่ทำให้หายได้สุดท้ายต้องเป็นที่เราดูแลตัวเองเราต้องป้องกันแสงด้วยตัวเองก็เลยเหมือนฝากติดต่อปุ๊บทางเอเจนต์หรือว่างานช่วงนั้นก็ขอใส่แว่นกันแดดไว้ก่อนครับไปถ่ายแบบอะไรก็ขอใส่แว่นกันแดดแล้วก็แว่นกรองแสงไว้ก่อนครับผม
อืม
แต่ว่าระยะเวลาคือมันจะช่วยให้ดีขึ้นได้ใช่ไหมคะ
คือคุณหมอบอกเลยว่าอย่างต่ำมา3 เดือน maximum ถึง6 เดือนเลยครับก็คือต้องระวังตัวเองดีมากๆเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยพอเผลอเล่นมือถือแล้วไม่ได้ใส่แว่นกรองแสงก็ฝ้าขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ อันตรายมาก
แล้วณตอนที่มันมีอาการนะคะฝั่งเขานอยมากฝั่งเราตัวคนเป็นเองกลัวไหมคะแอบกลัวไหม
โอ้ยกลัวยิ่งแบบอยู่ด้วยกันปุ๊บ search ChatGPT
เออ
ChatGPT บอกว่าอาจ
ถามก่อน
เอออาจจะ มีปัญหาทางสมองหรือตาอาจจะบอดได้ต้องรีบไปหาหมอณตอนนี้เลยเนี่ยเอาหาหมอหมอเฉพาะทางก็ไม่มีทำไงดีอะไรเงี้ยก็ตกใจเหมือนกันทั้งสองคนเลย
ขออนุญาตซับเหงื่อเพิ่มอีก
เหงื่อไหลมาก
<laughs> ผมแบบ
หรือเผื่อไว้เลยก็ได้นะวางไว้
มันตก ขอบคุณครับ
อ่า
เดี๋ยวเราบอกว่าน้อง
ก็คือแบบ
ดูหอย
เป็นสาย burn เร็ว ขออนุญาตถือไว้ก่อนแล้วกันนะ
ได้ไว้ตรงนี้ก็ได้
<laughs> เผื่อซับ
อ่ะทีนี้คือการดูแลรักษาแน่นอนแหละว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเรื่องงานต่างๆต้องยังไงบ้างคะมี cancel หรือต้องยังไง
ครับ ก็ เหมือนงานนะครับต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างเป็นงานแฟชั่นเยอะทีนี้เราก็เลยเป็นการแบบเปลี่ยนแว่นแทนแล้วกันงานหนึ่งเป็นแว่นกันแดดแบบหนึ่งหรือเป็นแว่นกรองแสงแบบหนึ่งให้มันเปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆก็ถือว่าได้ลุคใหม่เหมือนกันครับก็คิดในแง่ดี
มันกระทบอะไรกับชีวิตประจำวันไหมคะเดินชนนั่นชนนี่หรือ
ก็หลักๆอาจจะเป็นเรื่องคือด้วยความที่เหมือน behavior ของเราตอนเนี้ยเริ่มมาติดมือถือหรือว่าจ้องจอเยอะมากๆนะปัจจุบันนะครับก็เลยทำให้ต้องพยายามแบบหลีกเลี่ยง แบบบางทีเราเผลอใช้มือถือนานก็ต้องแบบต้องไม่เล่นขนาดนั้นครับแต่บางทีอาการมันก็จะออกเองนะเหมือนพอเล่นนานๆปุ๊บมันจะเริ่มเวียนหัวแล้วอะ แล้วก็เลยต้องหยุดเล่น
มันทำให้เราเสพโซเชียลน้อยลงอะค่ะ
ก็เสพโซเชียลน้อยลงครับก็ดีเหมือนกันกลับไปแบบเมื่อก่อนหยิบหนังสือมาอ่านบ้างอะไรที่ซื้อไว้แล้วไม่ได้อ่านเลย
แต่ที่เยอะจริงก็คือคนที่ทักแบบเป็นไงบ้างเนี่ยเห็นได้ข่าวตาดับไปเลยมันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม เหมือนมีเพื่อนที่เป็นหมอก็ทักมาทางตุลเยอะมากว่าแบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเห็นพี่มิวสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับผมตาเขาไม่มองไม่เห็นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คือพอเล่าต่อๆกันก็จะมันจะขยายใหญ่ใช่
มันกลายเป็นตาบอด
ใช
ใช
มันกลายเป็น่ว่ามิว่ตาบอด
เรื่องมันดูใหญ่ขึ้น
เรื่องมันดูใหญ่หมอใน TikTok ก็คือมาทำคอนเทนต์กันแล้วเขาก็บอกว่า
คอนเทนต์
เออ
หลายคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็มีแบบมีในวงการบางคนก็ทักมาด้วยนะอย่างชาลอตล่าสุดก็ทักมาเป็นยังไงบ้างคิดถึงเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆมันก็ทำให้หลายคนอาจจะแบบว่า รู้ว่าแบบเขาก็มีอาการมิวก็เป็นเหมือน
ระวัง
โอ้ใช่อันนี้คิดว่าแบบคิดว่าเป็นประสบการณ์ร่วมแล้วกันเพราะว่าหลังๆมานี้คิดว่าหลายๆคนก็มีโอกาสต้องจ้องจอเยอะบางทีเราทำงานกับจอไม่ว่าจะเป็นคอมหรือว่าจอมือถือก็อยากฝากระวังไว้ด้วยครับแล้วก็ถ้าต้องใช้เยอะจริงๆคิดว่าแว่นกรองแสงก็ช่วยนะ
กัน
อืม
แล้วก็ติดไว้หน่อยก็ดีครับ ไม่เหมือนขายแว่นกรองแสงเลยไม่ใช่นะ แว่นกรองแสงแว่นกรองแสงไม่เข้า
<laughs> เอ๊ะหรือว่า
ก็คือสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาได้
ติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าประสบการณ์ตรงตอนนี้ <laughs> ต้องใช้ทุกวัน
แล้วตอนนี้มิวยังต้องมีถ่ายซีรีส์ถ่ายละครอะไรไหมคะ
คือช่วงนี้ยังไม่มีครับผมก็ถือว่าดีไปแต่ว่าช่วงนี้กลับ มาทำงานเพลงครับแล้วก็คิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการนี้ขึ้นมาเนี่ยคือถ่าย MV ตัวเองนี่แหละ
อ๋อ
ก็แบบเหมือนมันจะมีซีนหนึ่งที่มีจอโปรเจคเตอร์ยิงเข้ามาในตาเยอะมากๆ take หนึ่งน่าจะ 3-4 นาทีครับก็คิดว่ามีผลเหมือนกัน
อย่างนี้พวกแสงไฟสปอตไลท์ พวกแสงสปอตไลท์อะไรก็มีส่วนเหมือนกันกับสายตา
ขอโทษครับ
ใช่ใช่ครับ
แฟน
แฟลชตัวดีเลยคืออาการผมถ้าคุณหมอเทียบก็จะเหมือนเวลาเราไปจ้องดวงอาทิตย์นะครับ
อืม
ที่พอจ้องแล้วมันจะมีฝ้าดำๆขึ้นมาที่ตาเราแต่ว่าตอนนั้นมันดันแบบเหมือนฝ้าดำขึ้นมาเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย
มันนานไป
มันนานไป
แต่ตุลก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกิจกรรมในแต่ละวันเหมือนกับมิวเรามีความเสี่ยงไหมคะ
เออจริงๆอะครับหลังๆผมไม่ได้รับที่เป็นงานถ่ายอะไรเงี้ยครับผมทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วก็คือเวลาแฟลชหรืออะไรเงี้ยมันก็ดูเป็นช่วงสั้นๆครับก็คือไม่ได้แบบว่า expose แบบยาวๆเป็นแบบแสง floodlight ส่องอะไรเงี้ยแต่ว่ามีประสบการณ์เรื่องแบบโดนแสงอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บตาอย่างเงี้ยครับเยอะเหมือนกัน จริงๆก็อยากให้ทุกคนเหมือนแบบทุกคนก็น่าจะใช้สายตาเยอะช่วงนี้อะไรเงี้ยครับด้วยไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยก็เป็นต้องระวังตัว
แว่นกรองแสงเข้าได้
เอ๊ะหรือทำขาย
เออ
แต่แฟนๆเป็นห่วงมากฝากอะไรถึงเขาทำแฟนๆ
ผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆ มากเลยครับผมที่เหมือนเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือว่าไม่ว่าจะปล่อยผลงานอะไรขึ้นมาก็คอย support ตลอดครับก็อยากให้แฟนๆ ก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยครับผม ขอบคุณครับ สงสารเหงื่อแตกเพิ่ม
โอ้ย พึบพึบพึบ
คือนิดเดียว จริง
ทุกท่านจ๋ากล้องสีแดงนะจ๊ะ
สีแดง
1 2 3โอเคจ้า
ข้างบนนะครับตรงนี้นะ1 2 3
ต่อกล้องเหลืองด้วยจ้ากล้องเหลืองข้างหลังจ้า
เหลือง
ตรงกลางนะพี่ตุลกล้องนี้จ้ากล้องนี้นะต่อกล้องนี้นะคะ
ตรงกลางนะ ตรงกลางตรงกลางโอเคจ้า
ขอข้างล่างยิ้มนะเลือกยิ้มค่ะทุกคน
ครับกล้องบนนะครับ
เข้าไป
วันนี้ฝนตกเกาหลีด้วยค่ะกล้องนี้นะจ๊ะกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องข้างบนจ้ะด้านซ้ายด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะด้านซ้าย
มิวมิวมิว
มิว
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะด้านซ้าย
วันนี้ค่ะ
วันนี้ฝนตกเพราะว่านายกร้องไห้นะคุณ
ฝั่งนี้ค่ะ
ขอกล้องนี้ค่ะกล้องนี้เลยค่ะ
กล้องงานด้วยค่ะกล้องงานเลยค่ะ
ด้านหลังยกมือค่ะลูกคุณต้อง PR ของพี่นะเลย
ขอกล้องงานข้างหลัง
ได้ครับ
ทำงานเริ่มทำงานยิ้มนะคะยิ้มไปไกลเลยค่ะลูกอายกมือค่ะเสื้อขาวนะคะ
มาต่ออันนี้นะต่ออันนี้นะ
ต่ออันนี้ต่ออันนี้ต่ออันนี้เลยค่ะ
ครับ
โอเคค่ะมีใครอีกไหมลูก
น้องตูนมือถือม่วง
อันนี้ค่ะมือถือค่ะ
หัวใจเลยจ้า
ไม่ต้อง
โอเคครับผม
โอเค
ฝั่งนี้หัวใจฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บก่อนใจเย็นใจเย็น
หัวใจหัวใจหัวใจฝั่งนี้ด้วยค่ะ2 3ถ่ายรูปนะคะ